ได้เลยครับ ผมจะเขียนเป็นย่อหน้าเดียวความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำสนุกมีสีสัน และปิดท้ายด้วยการชวนกดไลค์คอมเมนต์ และกดติดตามช่อง car scop ให้ครบครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง car scop สุดยอดช่องรีวิวรถสไตล์ วี ไอ พี ที่จะพาคุณสัมผัสประสบการณ์ใหม่ ในการชมรถแบบถึงใจ ไม่มียั้งวันนี้บอกเลยว่าเด็ดแน่นอน เพราะเราจะพามาทำความรู้จักกับ Isuzu Jimny สองพันยี่สิบหก รถรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังพูดถึงกันแบบร้อนแรงในโลกยานยนต์ และแน่นอนครับว่าชื่อ Isuzu ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเพราะขึ้นชื่อเรื่องความอึดความทน และการออกแบบที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริง และการใช้งาน เพื่อโชว์ความเท่สำหรับเจ้ากิมนิ สองพันยี่สิบหก นี้บอกเลยว่าเป็นการผสมผสานความดุดันแบบรถลุยกับความหรูหราสมัยใหม่ได้ อย่างลงตัวตั้งแต่ภายนอกที่ออกแบบเส้นสายตัวถังแบบคมเข้มชัดเจน ดูมีมิติกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ที่ดูก้าวร้าว แต่แฝงไปด้วยความหรูหราไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์ที่ส่องสว่างไกล และคมชัดเหมือนตาเหยี่ยว ทำให้กลางคืนไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไปล้ออัลลอยลายใหม่ ที่ทั้งแข็งแรงและเท่แบบไม่ต้องแต่งเพิ่มใครเห็นจอดอยู่ริมถนนรับรองมีคนเหลียวมองแน่นอนภายในห้อง โดยสารของกิมนิ สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวังคอนโซลดีไซน์ ล้ำสมัย ใช้วัสดุคุณภาพพรีเมียมที่ทั้งสัมผัสและมองแล้วรู้สึกแพงหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงรอบทิศทางที่ขับเพลงออกมาได้คมชัดเหมือน นั่งอยู่ในคอนเสิร์ตเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระมากขึ้น นั่งทางไกลก็ไม่เมื่อยง่ายมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ที่กระจายลมทั่วถึงแม้อากาศบ้านเราจะร้อนแบบแดดเผาหนังไก่ ก็ยังนั่งเย็นสบายนอกจากนี้ยังมีไฟ Ambient Light ที่ปรับสีได้ตามอารมณ์ไม่ว่าคุณอยากจะขับรถแบบโรแมนติกหรืออยากขับแบบสาย ลุยก็เลือกโทนสีได้ตามใจ เลยทีเดียว มาถึงสมรรถนะการขับขี่ Isuzu Jimny สองพันยี่สิบหก ก็มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ ที่ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ เหมาะสำหรับทั้งคนเมืองที่ต้องเจอรถติดทุกวัน และคนที่ชอบออกต่างจังหวัดขับยาวๆบนเส้นทางไกลๆแรงบิดจัดเต็มทำให้เวลาเร่งแซงไม่ต้องลุ้นให้ใจเต้นแรงเหมือนรอเลขหวยออกเกียร์ก็ถูกปรับให้ตอบสนองรวดเร็วทันใจทำให้การขับสนุก และมั่นใจยิ่งขึ้นช่วงล่างก็เป็นอีกจุดที่ถูกพัฒนาใหม่เกาะถนนแน่นขึ้นขับบนถนนดำเรียบๆก็สบายหรือจะลุย ถนนขรุขระก็ยังเอาอยู่สบายมาก เรียกได้ว่าเป็นรถที่พร้อมตอบโจทย์ทุกเส้นทางจริงๆ ได้ระบบความปลอดภัย ก็จัดเต็มไม่แพ้กันมีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางชันกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การถอยจอดง่ายขึ้นเหมือนเล่นเกมวางบล็อก ไม่ต้องกังวลว่ารถคันงาม จะไปชนเสาไฟหรือไปแตะคันข้างๆ ให้ปวดหัวแถม ยังมีระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ที่ทำให้การเดินทางไกลๆเบาขึ้นเยอะคือพูดง่ายๆว่ากิมนิ สองพันยี่สิบหก คันนี้ครบเครื่องทั้งความสวยความสบายความแรงและความปลอดภัยบางคนอาจบอกว่า Isuzu เป็นรถเพื่อการใช้งานแต่สำหรับรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นทั้งรถใช้งานจริง และรถที่ขับไปไหนก็ทำให้คนข้างๆตาโตได้เช่นกัน เรียกว่ามีทั้งลุยและหล่อในคันเดียว ถ้าให้เปรียบก็เหมือนผู้ชายหุ่นฟิตใส่สูทที่พร้อมวิ่งมาราธอนต่อได้เลยไม่ต้องพักสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการรีวิวรถมัน สนุกสนุกและเต็มไปด้วยข้อมูลจริงใจแบบนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับ คอมเมนต์บอกด้วยว่าชอบอะไรในเจ้า Isuzu Jimny สองพันยี่สิบหก หรือมีรถรุ่นไหนที่อยากให้เราหยิบมาเล่าในตอนต่อไปและที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตาม ช่อง car scop ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดขอรอ